Living in the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah.
โอเคฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม IDENTITY V ของเรานั่นเอง วันนี้มีการอัปเดตใหม่นะฮะ ตอนอัปเดตเสร็จแล้วเข้าเกมใช่ไหม เวลาออกไปแล้วเข้ามาอีก มันจะมาหน้านี้นะครับ ภาพมา โอเคครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ เมื่อเราคลิกเข้าไปในเกมนะฮะ เราจะเห็นกิจกรรมมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่เลยครับ มันจะเป็นกิจกรรมนี้นะฮะ มันจะรีตัวเดินของเราให้เหลือที่ศูนย์นะ เราจะให้เริ่มใหม่ก็จะได้อวตารตัวใหม่นะครับ แล้วก็อวตารฆาตกรตัวใหม่นะ แล้วก็ตัวถอนเสา แล้วก็ Survival ตัวใหม่นะ แล้วก็นี่เลย Epic ตัวใหม่ฆาตกรนะ โอเค แล้วก็นี่แหละครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีตรงนี้นะที่เปลี่ยนไป ก็จะมีเนี่ยนะครับ เป็นน่าจะเป็นแรงมั้งหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีสร้างห้องเพื่อนอะไรไม่รู้ตั้งรหัสแล้วก็เข้ามาห้องเดียวกันอ่ะ อันนี้ก็หาเพื่อนอะไรปกตินะ โอเค แล้วเมื่อเราเดินมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะฮะ ตรงประตูนะครับ ถ้าอันนี้ผมคลิกไปแล้วลืมอัดวิดีโอไว้ คือถ้าเราคลิกใช่ไหม มันจะทำการพังประตูไว้ แต่ว่าประตูไม่พังอ่ะ มันจะให้เราคลิกอะไรไม่รู้ นั่นแหละ อัปเดตใหม่ก็น่าจะมีแค่นี้มาแค่นี้นะ แต่ว่าผมเข้าไปในเกมอ่ะ ก็เห็นโมเดลตัวใหม่มันเปลี่ยนด้วยนะ ฆาตกรตัวใหม่อ่ะ เวลามันลอยใช่ไหม ตอนมันจะลงมันจะหมุนตัวด้วยเว้ย อ่ะ งั้นลองเข้าไปในดูวิดีโอนะ เข้าไปในวิดีโอเลย อ๋อ ลืมอีกอย่างเวลาเข้ามาตรงนี้นะฮะ มันจะมีปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำแต้มตรงนี้ได้เยอะๆเนาะ เราจะได้ของตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ผมลืมไปเลย เวลาเราเข้าตรงนี้นะ กดตรงนี้ใช่ไหม อันนี้อีก 7 วันจะเปิดนะครับ แล้วก็อีก 21 วัน แล้วก็ 42 วันจะเปิดให้เราสุ่มได้นะฮะ ถ้าชอบพี่ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไซโยนาระ บ๊ายบาย